สวัสดีคน YouTube และตอนนี้ครัวลังดูช่องบ้านระเบิดช่องที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยดังอ่ะแม่งไม่ดังเลยแหละ และตอนนี้เราก็ได้อยู่ในด่านที่ 6 ซึ่งในด่านที่ 6 นี้เราก็จะได้เจอซอมบี้ตัวใหม่ก็คือขอมดำดินซึ่งแก้ทางได้ด้วยต้นปืน2หัวเนี่ยที่ได้มาจากด่านที่แล้ว เหมือนเดิมไปทุกด่านครับเปิดเกมมาแล้วต้องวางตัวได้ให้เงินให้ทองแล้วก่อนเพราะว่า เงินก็สิ่งสำคัญถ้าไม่มีเงินเราก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่เกมนี้แม่งเหมือนในชีวิตจริงเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแรกๆช่วงเริ่มเกมเพราะมันจะน่าเบื่อมาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรผมพูดเท่าไหร่ เพราะงั้นช่วงนี้เลยน่าจะเป็นช่วงที่ผมบ่นอะไรไปเรื่อยที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเกมเท่าไหร่ แล้วก็ไอเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงที่ผมพากไปเล่นเกมไปนะ มันคือเสียงจากอนาคต ใช่กูต้องอัดแล้วก็กลับมาพากอีกรอบหนึ่งคือไม่ใช่เลยนะผมใช้แอปอัดเป็นแอป Mobizen แล้วผมก็ลืมปรับให้มันอัดเสียงของผมด้วย ทีนี้มันก็เลยมีแต่เสียงในเกมผมก็เลยต้องกลับมาพากย์ใหม่แต่ต้นจนจบคลิป คือผมจะไม่อะไรเลยนะถ้าเกิดว่าตอนที่ผมอัดอะผมไม่ได้พูดเยอะพูดมากแต่ประเด็นคือตอนที่ผมอัดแล้วก็พากย์มาด้วยอะ ผมพูดเยอะมากพูดไปหลายเรื่องเลยแล้วก็พูดยาวพูดนานด้วย แต่พอกูอัดเสร็จปุ๊บกลับมาเช็คแม่งไม่มีเสียงกูเลยสักกะแอะ แม่งโคตรเศร้า แต่ว่าการอัดเกมก่อนแล้วค่อยมาพากย์เสียงทีหลังมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคือเสียงเกมที่เราเล่นเนี่ยมันจะชัดกว่าปกติ ผมว่าผมพูดเยอะแล้ว skip เลยกัน ตอนนี้เงินผมใกล้ถึง100แล้วแล้วพอผมได้100ผมก็จะเอาไปซื้อพัดลม และทีนี้ก็จะเล่นมีมฮาตาริ
พัดลมฮาตาริไปอะค่ะ มันดีไง
ไอ้ของดำดินมาแล้วแต่เราต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าตังค์นี้พอโอเคตอนนี้พอแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้มันผุดขึ้นมาแล้วก็โดนยิงแล้วก็ทำไมหมอกมันมาไวจังวะกูว่ากูเป่าไปแป๊บเดียวเองนะมันกลับมาอีกแล้ว แต่ตอนแรกที่เล่นผมก็ว่าจะเอาพัดลมเป่าๆไปแหละแต่คิดอีกทีเก็บตังค์ไว้ก่อนตอนนี้ตังค์มี135ได้ซื้อพัดลมไปก็เหลือ35บาทก็กลับมาจนอีกรอบหนึ่ง อะไรอีกไม่นานมันก็จะถึงเวฟสุดท้ายแล้วเพราะงั้นผมจะ skip ไปจบด่านเลยเพราะด่านนี้มันน่าเบื่อ ผมว่าจะตั้งชื่อนี่ว่าดาวยิ้มนะแต่ว่ามันมีคนใช้แล้วเพราะงั้นผมจะตั้งชื่อว่าดาวซินโดรม ก็ช่วงนี้คลิปมันจะซ้ำซากหน่อยนะมันก็จะมีแต่คลิปเล่น PVC คลิปเล่น Kamen Rider แหละเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันพื้นที่ค่อนข้างน้อยโหลดมากกว่านี้ไม่ค่อยได้คือเกมอื่นก็มีแหละแต่มันเป็นเกมที่ผมไม่รู้ว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรมาลงอะ ไอ้เหี้ยนอกจาก PVC Kamen Rider กูมี Clash of Clans เนี่ยจะให้ผมเล่นอะไรอะ สอนสูตรตีบ้านะ กูไม่ได้เก่งระดับไปสอนคนอื่นได้นะแต่ถ้า PVC จบผมจะไปหาเกมอื่นมาเล่นแน่นอน พูดถึงเรื่องการลงคลิปถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าผมลงคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยแต่ผมเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่งานที่แบบจำเป็นจริงๆผมจะไม่ค่อยรีบ หรือถ้าพูดให้แบบเข้าใจง่ายสุดคือกูขี้เกียจ เหมือนกันทุกด่านครับต้นเกมมันจะน่าเบื่อเสมอเพราะงั้น skip ไปกลางเกมแม่งเลย โอเครออีกสักนิด อีกสักนิด สักนิดเคมาแล้ว First Wave ของด่านที่ ด่านที่7มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ใช่เพิ่มมาที่เราได้มาคือไอ้ดาวซินโดรมข้อดีของมันคือมันยิง5ทิศแล้วก็ยิงข้างแรงแต่ข้อเสียคือถ้ามันอยู่ตัวเดียวมันจะยิงไม่เคยโดนใครเท่าไหร่เพราะงั้นเราต้องวางมันเยอะ เดี๋ยวเอาง่ายๆเลย ไอ้พวกนี้มันชอบหมาหมู่ โอเคกูจะพอไอ้มุกระเบิดเนี่ยแหละแม่งมาทุกคลิปเลยมุกระเบิดเนี่ย กูใส่จนกูเริ่มเอียนเองแล้ว แม่งขนาดยังรำคาญกูว่าป่านนี้คนดูเลิกติดตามช่องกูแล้ว แล้วก็ในครั้งแรกเลยเปล่าเนี่ยจะผมวางอะไรที่มันดูเป็นระเบียบ เพราะว่ามันดูเป็นระเบียบเกินไปว่ะ อะไรวะมา final wave แม่งเลยเพราะกูไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ไอเกมผักปัตตซอมบี้อ่ะถ้าโหลดมาก็แบบเล่น chill เล่นเอามันได้อยู่แต่ถ้าเล่นในทีนะผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือทั้งเกมมันไม่มีอะไรเลย แค่วางพืชรอให้ซอมบี้มาโดนพืชยิงและทีนี้ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยรอไปเรื่อยจนกว่าเกมมันจะจบ มันมีแค่นี้เลย ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรพูดเลยนอกจากแบบไปเจอพืชตัวใหม่ซอมบี้ตัวใหม่เออมันค่อยมีอะไรให้พูดอยู่ อะไรด่านใกล้จบแล้วตัดไปด่านต่อไปเลยจะได้ไม่เปลืองเวลาคนดู เริ่มมาครับวางเห็ดเหลืองกับเห็ดจิ๋ว และก็หล่อ ใช่ครับ gameplay ช่วงต้นเกมมันก็มีแค่นี้แหละไม่สินี่มัน gameplay ทั้งเกมเลย แต่มันจะเริ่มไปมันในช่วงดาดฟ้าเนี่ยแหละบอกเลยดาดฟ้าเดือดมากถ้าเป็นไปได้นะผมอยากข้ามไปด่านดาดฟ้าไปหรือไม่ก็ข้ามมายันจบเกมเลยจะได้ลบเกมนี้ทิ้งแล้วก็ไปโหลดเกมอื่นมาเล่นให้คนดูดูคือเกมนี้มันสนุกนะมันเล่นเพลินดีแต่มันไม่มีอะไรพูดให้คนดูไง มันไม่มีอะไรที่ผมจะใช้ entertain ได้อะมันมีแค่วางพืชยิงซอมบี้แค่นั้นเลยอะ บวกกับว่าไอ้เกมนี้เป็นเกมเก่าที่หลายคนก็เคยเล่นเคยเห็นผ่านตากันมาแล้วมันก็เลยยิ่งทำให้เกมนี้แม่งดูน่าเบื่อขึ้นไปอีกถ้าเกิดว่าดูมาดูในช่องอากาศแบบช่องผม จะโปรด subscribe เถอะ และที่ผมสาธยายความน่าเบื่อของเกมนี้มาเป็นเวลา1 นาทีกว่าเพื่อที่จะใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการบอกพวกคุณว่าผมขอข้ามด่านนี้ไปเลย โอเคพืชตัวใหม่ที่เราได้มาจากด่านที่แล้วก็คือแมกนิโตนี่ซึ่งความสามารถของมันก็คือดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นหมวกเหล็กบันไดเครื่องกระโดดหรือแม้แต่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เอาละมา wave แรกคลิปนี้อาจจะไปติด speed นิดนึงเพราะว่าผมเริ่มหมดมุกแล้วแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าจะพูดอะไรดี ใช่พืชตัวใหม่ที่ได้มานั่นก็คือฟักทองที่มันจะแปลกกว่าเพื่อนนิดนึงคือพืชส่วนใหญ่ในเกมเนี้ยที่เราเห็นนะมันก็จะดูมีชีวิตชีวาใช่ไหมอย่างต้นเบือนก็มีชีวิตเห็ดจิ๋วก็มีชีวิตใบบัวยังมีชีวิตเลยแต่ไอ้ฟักทองนี่มันผมว่าผมพูดได้ไม่เต็มปากนะว่ามันมีชีวิตคือมันคือ literally เปลือกฟักทองที่ถูกเอามาแกะสลัก ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้มันก็ผ่านมา6นาทีแล้วใครดูถึงตอนนี้บ้างถ้าดูถึงตอนนี้แล้วก็ช่วยฝากกดไลค์ให้แน่ สำหรับใครที่กดไลค์แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับและผมก็ขอชมเลยว่าคุณนั้นมีความอดทนสูงมากที่ดูคลิปน่าเบื่อน่าเบื่อแบบนี้ได้ มา6นาทีแล้ว เอาตรงนั้นพวกเกมแนว Tower Defense สำหรับผมนะมันเกมที่หากินยากที่สุดแล้วคือมันไม่มีอะไรให้บรรยายเลยนอกจากวางพืชแล้วก็รอให้ซอมบี้มันโดนยิงตัวแตกกูรู้กูพูดไปแล้วแต่กูขอบ่นอีกทีหน่อยเถอะ เพราะงี้แหละทำไมคลิปนี้มันถึงเร็วผมอยากรีบตัดรีบให้มันจบและกูจะได้ไปหาเกมอื่นมาเล่นสักทีแม่งเอ้ย โอเคหลังจากที่บ่นจบแล้วก็เอาตัดคลิป หลังจากที่ตัดแบบยับเยินในที่สุดเราก็มาถึงด่านสุดท้ายสักทีคลิปนี้ตอนแรกนะมันยาว48นาทีครึ่งชั่วโมง fucking ครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยกูตัดจนตอนนี้มันเหลือ10กว่านาทีแล้วแต่ก็เอาเถอะตอนนี้เรามาถึงด่านสุดท้ายแล้ว ด่านนี้ผมน่าจะตัดน้อยหรือไม่ก็ไม่ตัดเลย อย่างที่คนเห็นครับในด่านนี้มันจะมี mechanic ก็คือมันจะมีฝนตกหนักทำให้แบบแสงมันจะแบบตีๆดับๆหน่อยเอาจริงปัญหานี้จะหมดไปนะถ้าเกิดว่า dev มันเอาไอ้ต้นโคมไฟมาให้เราใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเกมเขาให้ต้นโคมไฟมาให้เราใช้เกมไม่สิด่านนี้มันก็จะ น่าเบื่อ มันก็จะกลายเป็นด่านธรรมดาที่ให้เราใช้ตัวอะไรก็ได้ตามแต่ดวงเรา ไฟด่านนี้มันติดๆดับก็เลยต้องรอหน่อยอะ แบบแสงมาเอาวางแสงไปปุ๊บรอแต่บางทีถ้ามันคับขันมากๆก็ต้องแบบสุ่มดวงวางไปวางถูกที่เอาดีไปวางผิดที่อาชีพหายครับ ตอนนี้ต้นปืน2ทิศของผมกำลังโดนแทะอยู่ถ้าตามปกติผมก็ควรจะวางต้นฟักทองไปกันให้มันแต่เหมือนว่าตอนนั้นตัวผมน่าจะโดนแมวสวบอยู่ผมเลยไม่ได้วางเลยทีผมก็สน เสียต้นปืน2หัวฟรีโอ้ยเวลาผมพูดกับคนอื่นผมว่าผมพูดได้ปกตินะพูดไม่ติดไม่ขัดไม่อะไรแต่ทำไมพอกูมานั่งพูดคนเดียวใส่กล้องอัดเสียงให้คนดูฟังทำไมกูพูดติดๆขัดว่ากูไม่เข้าใจตัวเองโอ้ แม่ง กูจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรไงวะแต่คุยให้รู้เรื่องกูยังทำไม่ได้เลย โอ้ ใครมีเทคนิค ที่ แบบเวลาพูดแล้วไม่ติดไม่ขัดไม่ เอาง่ายๆเลยใครมีเทคนิคที่พูดแล้วไม่เหมันกูเนี่ย ฝากแชร์หน่อยขอร้องนะครับเพราะ skill ในการพูดของผมตอนนี้ครับแม่งอัปรีมากเลย อย่าว่าแต่พูดให้ตลกพูดให้น่าฟังน่าติดตามเลยพูดให้ต่อกันพูดให้เข้าใจกูยังทำไม่ได้เลยแม่งเอ้ย ผมละเหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับป่าตัวเองเหลือเกินเวลาจะพูดอะไรที่มันแบบสำคัญสำคัญเวลาจะ present งานเนี่ยแม่งติดขัด คำพูดจุกอยู่ในอกไม่พูดสักทีแม่งไม่รู้เป็นอะไร ผมว่าผมก็ไม่ใช่คนขี้อายนะคุยกับคนแปลกหน้าผมคุยได้คุยกับเพื่อนใหม่ผมก็คุยได้แต่ทำไมกูคุยกับตัวเองคุยหน้ากล้องกูคุยไม่ได้แม่งติดขัดทุกคำทุกประโยคหรือว่าผมควรจะได้ พอ ไม่ใช่ใดไปทำคลิปแบบต่างชาติที่เขาแบบเล่นเกมแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ เคยเห็นไหมคลิปของต่างชาติที่เขามีเขียนไว้ว่า no commentary อ่ะเออนั่นแหละ ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไรเลยแค่อัดภาพหน้าจอของ gameplay ที่ตัวเองกำลังเล่นอยู่ พออัดเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บก็อัพลง YouTube ได้วิว มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเพราะคลิปส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะที่แบบมีวิวแบบหลักแสนหลักล้านอ่ะคือเขาโชว์เทพเว้ย แบบตบบอสทุกตัวในเกม no damage แล้วไม่ก็ speedrun อ่ะไอคอนเทนต์พวกนี้ผมว่ามันน่าสนใจนะผมว่าอยากจะลองทำดูในอนาคตถ้าเกิดว่าแบบกูเล่นเกมนี้จบไปแล้วกูจะลองไปหาเกมอื่นมาเล่นดูเกมที่มันแบบยากๆ gameplay ยากๆเงี้ยแล้วกูก็จะฝึกแล้วก็โชว์เทพให้คนดูดูว่าคนอย่างกูก็ no damage ได้ แล้วหลังจากที่บ่นมาเนิ่นนานรู้ตัวอีกทีมันก็จะ wave แรกแล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะบ่นอะไรนอกจากนั่งรอให้ซอมบี้ตัวสุดท้ายตายสักทีมันจะได้มา first wave first wave ยัง first wave มาแล้ว แล้วถ้า first wave มางั้นก็แปลว่าตอนนี้คลิปจะจบแล้วในอีกไม่กี่นาทีเพราะงั้นในช่วงนั้นไม่กี่นาทีนี้ผมก็คงจะปล่อยให้คนดูเสพบรรยากาศไปแล้วกัน ไม่วันนี้แม่งน่าเบื่อเกินตัดเลย และสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับก็ขอขอบคุณด้วยที่ตั้งใจอดทนนั่งดูมาจนถึงตอนนี้ครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยใครมีข้อติข้อชมคำแนะนำอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้และตอนนี้กูไปแล้ว